ในคลิปนี้เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะมาทำการแต่งตัว การแต่งตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมในหมู่เด็กไทย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าการแต่งตัวอะไรนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วย มาเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มแต่งกันแต่ครั้นี้เนี่ยเดี๋ยวขอเข้าไปใน map นี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้พี่นิวก็เข้ามาใน map แคตตาล็อกซึ่งใน map นี้เนี่ยมันก็จะเป็น map ที่ให้เราเนี่ยสามารถแต่งกายเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าใน map นี้คือแบบว่าฟรีเกือบทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หรือแม้แต่เสื้อผ้าหน้าผม accessory ทุกอย่างคือฟรีหมดทำไมถึงเข้ามาใน map นี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาส่องกันว่าใน map นี้เนี่ยเราจะเจอเด็กไทยที่แต่งเป็นทรงที่เขากำลังนิยมกันอยู่หรือเปล่านะมาอย่างนายคนนี้เนี่ยก็คนไทยแน่นอนนะดูจากการใส่เสื้อไดโนพาร์คและการแต่งทรงนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ใช่ทรงที่เด็กไทยชอบแต่ง แล้วเราก็เจอเราทุกคนนี่ทรงแบบนี้เลยนี่ทรงแบบนี้ทรงแบบที่เรียกว่าหัวหุ่นยนต์นั่นเอง อันนี้พี่นิวก็คลิกดูเครื่องแต่งกายเขานะนี่ก็จะเห็นว่าเป็นหัวหุ่นยนต์แบบนี้ เอาแหละเดี๋ยวพี่นิวก็จะลองมาแต่งแบบนี้ตามแล้วกันนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนี่บอกเลยว่ากำลังนิยมแต่งกันแบบนี้มาก มาเริ่มทำการแต่งกันดีกว่า อันดับแรกเดี๋ยวขอเปลี่ยนรูปร่างก่อนนะ ซึ่งรูปร่างเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ ส่วนผมเนี่ยก็จะเป็นผมแบบผมฟูๆหน่อยนะทุกคนแบบเป็นผมฟูๆเลยอะและต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหัวหุ่นยนต์นั่นเอง บอกเลยว่าการแต่งหัวหุ่นยนต์ในหมู่เด็กไทยนี้กำลังเป็นที่นิยม และคราวนี้พี่นิวก็จะใส่หัวเข้าไปนะ มาดูกันวู้เพิ่งสังเกตว่าแบบหน้าตามันขยับด้วยทุกคน หัวหุ่นยนต์หน้าเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ผมฟูๆ ต่อไปเรามาดูกางเกง จะบอกว่ากางเกงเนี่ยเป็นกางเกงที่ค่อนข้างที่จะเป็นกางเกงที่แบบว่าเกือบหลุดก้นอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าเป็นกางเกงประมาณเนี้ยเนี่ยทุกคนเนี่ยกางเกงแบบเนี้ย <laughs> เพราะว่าสังเกตว่าชอบใส่กางเกงกันแบบนี้มาก กางเกงโหลดต่ำนะแล้วก็เป็นกางเกงย้วยๆส่วนเสื้อเนี่ยก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อไทยๆเป็นเสื้ออะไรก็ได้นะทุกคนนะเอาเป็นเสื้อตัวนี้ละกันนะนี่เขียนว่าไทยบอยตอนนี้เราก็ได้ชุดหน้าผมมาแล้วนะคะนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำการปรับอย่างสุดท้ายนั่นคือโครงสร้างจะแต่งเป็นสไตล์ตัวผอมๆสูงๆนะอ่ะเดี๋ยวนะพี่นิวก็จะแต่งแบบผอมๆเลย พวกเขาเนี่ยจะทำแบบตัวผอมๆสูงๆกันประมาณนี้ เอาแหละเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใน Brookhaven กัน ตอนนี้ก็แต่งตัวแบบนี้เข้ามาใน Brookhaven แล้วโอ้โหบอกเลยว่าทรงนี้ต้องเป็นที่นิยมของสาวๆแน่นอน แล้วก็ในเซิร์ฟนี้คือแบบว่าคนไทยเยอะ จากการที่มาส่องตรงนี้แล้วนี่มีแต่คนไทยคนไทยทั้งนั้นเลย เรากับนายคนนี้แต่งตัวทรงคล้ายๆกันเลยนะ นี่แต่งตัวทรงคล้ายๆกัน โรงเรียนชูโชะนะบ้านที่ 19 เป็นโรงเรียนที่ชื่อแปลกมาก โรงเรียนชูโชะบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยชอบทำรูปร่างแบบนี้ แล้วเราก็เจอเธอคนนี้ คนไทยคนไทยคนไทย คนไทยแน่นอน เธอเดินเข้าบ้านไปแล้ว ติ๊งตองก่อนละกัน ติ๊งตอง เธอคนนี้คือ อ้าว คือคนไทยด้วยกันนะ คือเหมือนกับว่าเธอกลัวเราเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เราว่าเราก็หล่อนะ หัวหุ่นยนต์แบบนี้ออกจะหล่อขนาดนี้ มาดูกันว่าถ้าเกิดเราแต่งทรงนี้เนี่ย สาวๆ จะรับดอกไม้ไหมมาลุ้นกันนะจำได้ว่าเธอคนนี้แบนเราเนี่ย คนที่แบบหูกระต่ายเนี่ย เดี๋ยวเราลองส่งดอกไม้ให้นะ อ่ะ ลองส่งให้ดู ดูว่าจะรับไหม เราว่าเธอรับแหละแต่ว่าทำไมเธอต้องแบนเราด้วยเอ้าเธอรับนี่แต่ทำไมเธอต้องแบนเราด้วยอ่ะด้วยความอยากรู้ก็เลยถามไปว่าแบนทำไมอ่ะแบนเราทำไมหรอว่าก็เห็นว่าเธอรับดอกไม้เรานี่แต่ว่าเธอแบนเราทำไมอ่ะแล้วเธอก็ตอบมาว่าไม่รู้โอ้โหไม่รู้เธอตอบมาแค่คำว่าไม่รู้เอาแล้วเราก็ทำการถามคนนี้ไปว่าผมหล่อไหมใครขออุ้มเนี่ยเดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เธอคนที่แบนเรานี่ว่าอ้าวโอ้ยพาเรากลับบ้านด้วยเป็นไงนี่ยกเรากลับบ้านด้วยอย่าบอกนะว่าเธอจะปลดแบนเราอะเป็นไปได้เป็นไปได้อ๋อถ้าเกิดเจ้าของบ้านแบนเราก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเจ้าของเนี่ยเป็นคนแบบอุ้มเราเข้าบ้านเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาในบ้านเธอได้นะแต่ก่อนอื่นก่อนใดอ้าว <laughs> ปลดแบนเราก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเธอแบบว่าเลิกอุ้มเราเนี่ยเราก็จะดีดออกมานอกบ้านเหมือนเดิมคือเอางี้นะปลดแบนเราก่อนนะต่อให้คุณอุ้มผมเข้าบ้านเนี่ยผมก็ดีดออกมาอยู่ดี <laughs> เอาเดี๋ยว อ้าวปรากฏว่าเธอสร้างบ้านใหม่เลยคราวนี้แล้วเธอคนนี้ก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรฉันไม่แบนก็ได้ครับผมครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแล้วเธอก็ยังไม่เลือกบ้านสักทีโอ้โหเป็นการสร้างบ้านที่ยาวนานมากแล้วก็มาเจอคนไทยอีกแล้วบอกเลยว่าถ้าเกิดใน Brookhaven เนี่ยพี่นิวได้มาเจอคนไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะทุกคน <laughs> นี่คนไทยแต่งตัวแบบนี้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหนับวันคนไทยยิ่งแต่งตัวแปลกๆลองส่งดอกไม้ให้สาวสักคนละกันนะตรงนี้มีแต่คนไทยคนไทยแล้วก็คนไทยอ่ะส่งให้สาวคนนี้ละกันนะอุ๊ยใส่เสื้อบงบัสด้วยอ่ะนี่เลยส่งไปดูดีว่าสาวจะรับไหมสาวเนี่ยอาจจะชอบแบบว่าผู้ชายทรงนี้ก็ได้มีแววว่าไม่รับเฮ้ยไม่รับด้วยทุกคน <laughs> ไม่รับเฮ้ยไม่รับจริงๆนะเนี่ยรับหน่อยครับไม่รับเฮ้ยทุกคนหรือว่าสาวไม่ชอบทรงนี้อาจจะเป็นได้เดี๋ยวนะสาวตอบกลับมาว่าอะไรเนี่ยสาวตอบกลับมาว่าไม่เอาจ้า <laughs> จะบอกว่าสาวปฏิเสธแรงมากคนนี้ละกันคนนี้คนนี้อ่ะมาดูกันว่าคนนี้จะรับไหมรับไหมเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะไม่รับหรอ รับนะก็ว่าคนนี้เป็นเจ้าของร้านขายเสื้อหรือเปล่าเนี่ยแล้วเธอก็ถามกลับมาว่าอะไรคะ <laughs> ในขณะที่สองคนนี้ยืนมองสองคนนี้ยืนมองแล้วคนนี้ก็แซวว่าไอ้ยา <laughs> มีการแซวว่าไอ้ยาด้วยนะเดี๋ยวนะคืออะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> รถตักแบบใดรถตักคนทุกคนดูรถตักคนความคิดสร้างสรรค์มากอ่ะคือเหมือนกับว่าเอาพ็อปเก้าอี้แบบเนี้ยมาแปะแล้วก็แบบเอามาตักคนนะ <laughs> คิดได้ไงเนี่ยเฮ้ยรถตักคนนี่ว่ามันออกแนววุ่นวายแหละนี่ว่าเรามาหลบในร้านดีกว่าเพราะยังไงซะรถตักก็เข้ามาในร้านไม่ได้แล้วคราวนี้เราก็ถามสาวคนนี้ไปว่าผมหล่อไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวนะสาวให้ดอกไม้คืนนี่เป็นไงสาวให้ดอกไม้คืนด้วย <laughs> โอ้โหแล้วผู้หญิงสองคนนี้ก็ตอบกลับมาว่าไม่หล่อไม่ดูดิพร้อมใจกันตอบมาว่าไม่ <laughs> แล้วคนนี้ก็พิมพ์มาว่าหัวหุ่นยนต์สงสัยว่าพวกเธอไม่ชอบการแต่งตัวแบบหัวหุ่นยนต์นะเนี่ยเพราะจำได้ว่าพี่นิวเนี่ยให้ดอกไม้เธอคนนี้เนี่ยจำได้เนี่ยคนนี้เนี่ยแต่เธอบอกว่าไม่เอาจ้าแล้วเธอก็บอกว่าคนใส่หัวหุ่นยนต์น่ะใส่เยอะเกินก็เลยไม่ชอบสรุปแล้วสาวๆคนไทยนั้นไม่ชอบสไตล์การแต่งตัวแบบหัวหุ่นยนต์กันหรือแต่ตอนนี้กำลังงงว่าสาวไทยเนี่ยนิยมการแต่งตัวแบบนี้กันเหรอเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการแต่งตัวที่เอาหูกระต่ายมาแปะแบบนี้เอาหูกระต่ายมาแปะกันแล้ว3คนเนี่ยแต่งตัวสไตล์นี้กันเหรอตอนนี้พี่นิวก็ย้ายเซิร์ฟนะเดี๋ยวมาดูกันว่าในเซิร์ฟนี้มีคนไทยอีกไหมนายคนที่ยืนอยู่ด้านในนี่คือก็โอ้โหแต่งตัวเท่มากเจอหูกระต่ายอีกแล้วกดกิ่งก่อนแล้วกันนะ เหมือนกับว่าไม่รู้ว่านายคนนี้เป็นคนไทยหรือเปล่านะแล้วก็มากดกิ่งก็เลยถามไปว่าไทยปะคนไทยปะเนี่ยอ้าวปรากฏว่าคนที่ตอบเราคือคนนี้ <laughs> คนที่ตอบเราคือผู้หญิงนะนี่ผู้หญิงคนนี้พิมพ์มาว่าไทยไทยอุ้ยเดี๋ยวนะคนด้านในก็ตอบว่าใช่คนไทยจริงด้วยเราดูไม่ผิดโอ้โหแล้วเราก็มาเจอแบบว่าผู้ชายแต่งเป็น maid cute boy น่ารักมากอ้าวคนไทยหมดเลยนี่หว่าตรงนี้อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านเขาแล้วแต่ว่าเขาไม่น่าจะแบนนะแล้วคราวนี้เราก็ได้ทำการส่งดอกกุหลาบให้กับเธอคนนี้ไปขอบคุณนะครับที่รักขอบคุณนะครับแสดงว่าคุณเนี่ยชอบคนแต่งตัวทรงหัวหุ่นยนต์แน่นอนนี่เลยก็เลยถามไปว่าผมหล่อปะผมหล่อปะครับเธอตอบกลับมาว่าหล่อมากอันนี้ไม่ได้ประชดใช่ไหมครับพูดจริงจากใจใช่ไหมครับเนี่ยแล้วคนนี้ก็พิมพ์มาว่าเขามีแฟนแล้วนะเป็นการพูดให้สุภาพคือเขามีแฟนแล้วแล้วนายคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนี้นี่เขาบอกว่าเพื่อนผมครับเพื่อนผมครับตัวจริงเพื่อนผมสวยครับโอ้มีการยืนยันด้วยว่าตัวจริงเพื่อนเขาสวยนะก็เหมือนกับว่าผู้ชายแต่งตัวทรงหัวหุ่นยนต์เนี่ยก็มีทั้งแบบคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะแต่นี่ว่านายคนนี้เนี่ยนายคนนี้น่าจะชอบคนนี้แน่เลยเนี่ยนายผู้ชายคนนี้ต้องชอบผู้หญิงคนนี้แน่ๆนี่ว่า <laughs> ดูจากการพูดแล้วคิดว่าน่าจะชอบนะแต่ว่าเป็นการแบบว่ารักข้างเดียวโอ้โหเจ็บเจ็บจึกเลยรักข้างเดียวแล้วคราวนี้พี่นิวก็พิมพ์ไปว่าแต่ว่าคุณมีแฟนแล้วนี่ครับคุณมีแฟนแล้วแฟนคุณก็ยืนอยู่ข้างหลังคุณได้ไงแล้วคนนี้ก็พิมพ์มาว่าสม <laughs> มีการพิมพ์มาว่าสมด้วยนะเอ๊ะหรือว่านายคนนี้จะหึงเธอคนนี้เอาแล้วเอาแล้วแล้วเธอคนนี้ก็พิมพ์มาว่าเลิกกับคนเก่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีการบอกว่าเลิกกับคนเก่าแล้วโหนี่มาอะไรกันครับเนี่ยนี่เรามาเจออะไรกันครับเนี่ยแล้วตอนนี้พี่นิวก็ย้ายมาที่ map คนไทยซึ่งเป็น map ที่คนไทยเนี่ยมารวมตัวกันใน map นี้เยอะมากนั่นคือ map จุดพักใจมาดูกันว่าถ้าเกิดพี่นิวแต่งตัวทรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาใน map จุดพักใจแล้วก็จะเห็นว่ามีคนไทยมายืนคุยกันเต็มไปหมดเดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่านะว่าเขาแต่งตัวกันยังไงนะคนไทยนะ
โอ้โห
ฟ อร์มสร้าง
อุ้ยกางเกงหลุดดากกันเนี่ย เห็นกางเกงในไหมขอดูหน่อย
ไทยบอย เสื้อไทยบอย
เทเทพี่เทเท
เหมือนกับว่าพวกเขานั้นแซวว่าพี่นิวเนี่ยแต่งตัวเป็นฟอร์มช่างนะกางเกงหลุดก้นอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้พอเราเข้ามาในแบบนี้เจอคนไทยแซวการแต่งตัวเลยทีเดียวก็ในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้มาทำการแต่งตัวแบบนี้นะซึ่งเขาเรียกว่าการแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้แต่งตัวแนวฟอร์มช่างแต่งตัวแนวเซเดหรือแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนกับว่าคนไทยเนี่ยชอบแต่งแบบนี้กันมากๆยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าการแต่งตัวแบบนี้เรียกว่าการแต่งตัวอะไรนะทุกคนแต่ก็รู้สึกว่าพอเราแต่งตัวแบบนี้ก็มีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ <laughs> เอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนผมหล่อไหมครับ
โอ้โคตรโคตรโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย
ปกติ
เพิ่งสังเกตว่าตัวละครตัวนี้เวลาเราพูดเนี่ยปากมันขยับโดยทุกคนอย่างเท่เลยอะ